สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับนิ่มเช่นเคยนะคะ วันนี้นิ่มจะมาทำคลิปแนะนำตัวเองค่ะ ไปทำความรู้จักนิ่มกันดีกว่านะคะ ชื่อวิมลพรปิละนันท์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อนุ่มนิ่ม หรือเรียกนิ่มเฉยๆก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบเลย เป็นคนจังหวัดสกลนครค่ะ เกิดวันที่ สิบเจ็ด กันยา ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ค่ะ อายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ ตอนนี้ขายของออนไลน์อยู่ค่ะ เป็นพวกเสื้อผ้ากางเกงรองเท้า ขายทุกสิ่งทุกอย่างเลย ชื่อเพจ เอ็น เอ็น Gen Thailand ค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ อืม ทำ YouTube นี่แหละค่ะ เรียนจบจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสกลนครค่ะ สาขาวิชาศิลปศาสตร์ เอกภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสากลค่ะ จบได้ประมาณ สอง ปีแล้ว ปัจจุบันนิ่มแต่งงานแล้วค่ะ แล้วตอนนี้ก็อยู่บ้านสามีค่ะ ค่ะ เคยเป็นครูมาก่อน ก็เลยอาจจะมีเด็กๆที่ติดตามอยู่ เขาก็เลยมาคอมเมนต์ เขาก็ยังใช้คำว่าครูอยู่นะคะ ซึ่งเป็นความภูมิใจมากนะนิ่มว่า อาจจะไม่ค่ะ สำหรับนิ่มอะ นิ่มคิดว่าอนาคตมันต้องดีกว่าเดิมแน่นอน มันคงไม่อยู่กับที่หรอก ถ้าเกิดแบบเราทำมันเต็มที่อะ ใช่ไหม คลิปอาหารที่นิ่มลงบ่อยๆอะ บางทีนิ่มอาจจะไม่ได้ลงบ่อยเหมือนเดิมแล้ว เพราะว่าคนดูน้อย แล้วอีกอย่างก็เวลาทำอาหารแต่ละที ค่าใช้จ่ายมันสูงมาก ซึ่งตอนนี้นิ่มยังไม่ยังไม่มีรายได้จาก YouTube ไง ถ้านิ่มมีรายได้จากตรงนี้ นิ่มอาจจะทำคลิปอาหารมาบ้าง แต่ว่าในในเดือนหนึ่งอะนิ่มทำแน่ๆนะคะ นิ่มทำแน่ๆประมาณหนึ่งคลิปหรือสองคลิปต่อเดือนแน่นอน ฝากติดตามนิ่มด้วยนะคะทุกคน แล้วถ้าแบบอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ก็ได้ เดี๋ยวนิ่มมาตอบ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นิ่มด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะ กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาก่อนนะคะ